หวานมากหวานมาก
สวัสดีครับ ชื่ออะไรฮะ
ทำไมคะ
เอ่อ
คุณวิน
ชื่ออะไรครับ อ๋อ
ลิลินอยู่นี่ <laughs> แหมขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงลีลาวดีเพลิงอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
พูดคุยกันนิดนึงเนาะ
ครับผมพูดถึงกระแสของลีลาวดีเพลิงตอนนี้สักหน่อย กระแสจากแฟนๆเป็นยังไงบ้างครับ พอละครออกอากาศแล้วครับ
ครับผม ก็ดีนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็คนก็ดูเยอะ ก็ดีใจนะครับที่แบบว่าเอ่อคือละครของเรามันมันจะแบบตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นกระแสเลย เพราะว่าไปไปไหนมาไหนก็คนก็เรียกผมว่าคุณวินอะไรเงี้ยฮะครับผม
อ่า เออ
นะคะอ่ะแล้วทับทิมนะจ๊ะเรื่องนี้นี่
ค่ะ
เป็นที่พูดถึงอีกอย่างหนึ่งคือเสียงร้องเพลงของหนูเลยนะมีคนชมเยอะมากว่าทับทิมร้องเพลงเพราะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะบอกว่าเอ่อปลื้มมากแล้วก็หายเหนื่อยมากๆที่แบบทุกคนชอบในสิ่งที่เราแบบทำออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆตอนแรกเครียดนะ
ครับผม
ค่ะ
ว่าแบบโอ๊ยจะทำได้หรือไม่ได้ปรากฏว่าออกมาจากห้องอัดยังแบบเฮ้ยนี่เสียงทับทิมเหรอ
ครับ ครับ
<laughs> คือแบบไม่เชื่อไม่เชื่อว่าแบบว่าเอยตัวเองก็แบบเออทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ
ก็คือตอนที่ตอนนั้นก็จะมีทั้งผู้กำกับโปรดิวเซอร์
อืม
คอยช่วยด้วย
คือละครของเราต้องบอกว่าแบบว่าตั้งใจละเมียดละไมในการทำงานมากไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับทีมงานแล้วก็นักแสดงร่วมทุกทุกคนนะครับ
อืม ค่ะ
ก็
อืม
ดีใจครับที่แบบว่า feedback ออกมาแล้วแบบคนชื่นชอบแล้วคนที่แบบเขาดูแล้วเขาสนุกมีแต่คนบอกว่าเออละครสนุกดี คือผมดูเองผมยังรู้สึกเลยว่าแบบเออมันสนุกเพราะว่า
เออ
beat มันเร็วมาก
เออ
เอ่อ
เออ
อืมนั่นแหละ
เอ่อ
พลาดพลาดไม่ได้แม้แม้แม้กระทั่งตอนเดียวอะไรเงี้ยฮะ
โอ้โห
แล้ว character ตัวละครของของธันวาในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ปากกับใจจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่
นี่
ครับประมาณนั้นฮะ
เออ
เหมือน
ชีวิตจริงเหรอ
คือ
ที่
บ้าเหรอ
ปากใจไม่ตรงกันอะชีวิตจริงเปล่า
เปล่าครับก็
เออ
คือ character อ่าเข้าเรื่องลีลาวดีเพลิงนะก็
เอ้ยพูดเองถามเองเขินเองอะบ้าที่สุดเลยอะ
เอิร์ธขำขำ
ไม่ก็เออตัวละครของผมก็จะเป็นแบบว่าเป็นผู้ชายที่แบบคือคือเครียดมากกับเรื่องงานอะไรเงี้ยแล้วก็มี
บ้า ฮะ
อืม
มีมีปมด้อยในชีวิตอะไรเงี้ยก็จะแบบอ่ามีอาการปวดหัวอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วแล้ววันหนึ่งไปเจอนางเอกก็ก็จะออกแนวแบบจิกกัดกันนิดนึงอะไรเงี้ยช่วงแรกๆครับผม
เออ อืม ค่ะ อ่ะอีกคู่หนึ่งบ้างคู่นี้นี่เจอกันนี่เขาก็ต้องตีกันหน่อยนะปลัดกับกุญแจซอนแต่ว่าเขาบอกว่าเล่นกันจริงๆนี่หลุดขำใส่กันบ่อยมากเลยเหรอคะ
ก็มากครับ คือผมอะ dialogue จะไม่เข้าปาก ส่วนซอนอะลืม
อ่า อ๋อ
<laughs> ก็พอ
ดีนะคู่นี้มาเจอกัน
ก็พอแบบ เล่น ๆ อยู่ก็ ถามอีกแล้ว
ไม่มีบทพูดแล้ว
ไม่มีบทพูดแล้วอ้าวอะไรต่ออะไรอย่างงี้ครับขำๆขำๆ
บทเขาก็เป็นแนวกุ๊กกิ๊กไป
เขาถามปาก
ได้
คือ
นู่นเขาถามคู่นู้น
โอเคครับผมขอโทษครับ
คือ <laughs> คือบทเนี่ยจะจำได้ค่ะ แต่ว่ามีว่าจะต่อจากใครจะพูดต่อจากใครก็จะเป็นปัญหาค่ะ
อ่า
ตลกตลก
อืม
อืม
ผมก็เป็นเป็นตลอดเลย
ค่ะแต่ก็ดีใจค่ะได้ร่วมงานครั้งแรกกับปัดปรมินทร์นะคะ
ค่ะ
ครับ
เนอะ
เขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดบทไม่ได้เขาจะไม่ทานข้าว
ผม เอ้ยโอ้โห
อืม
ออกอากาศเลยอะ <laughs> คือคือคือผมก็ยินดีครับที่ได้ร่วมงานกับคุณแจซอนครับยินดีมากครับ
เออเออ
อ๋อ
เออดีนะเขาดี <laughs> คือสองคู่ก็คนละอารมณ์กันเลยนะ
ฮะฮะ
ค่ะ
เออน่าติดตาม
ครับ
ใช่
น่าติดตามนะคะอ่ะยังไง
ให้ให้ฝากละครซะหน่อยดีกว่าให้ฝากละครกับ
ใช่ฝากหน่อยค่ะ
ครับ
แฟนๆกำลังเข้มข้นเลยครับ
ครับก็สำหรับลีลาวดีเพลิงนะครับ on air ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสองทุ่มยี่สิบนะครับ
ค่ะ
ติดตามชมได้นะครับ ตอนนี้กำลังต้องบอกว่าเข้มข้นมากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ
โอเค
แล้วก็ไขปริศนาไปพร้อมกับลิลินนะคะลองดูว่ากุญแจแต่ละดอกเนี่ยจะได้อะไรมาบ้างนะคะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
อืม
ติดตามดูว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ความจริงจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นรับรองว่าใจหายแน่นอนค่ะ
อืม อ่า
อืม
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ใจหายไปไหน
หึ
ใจหายไม่รู้สิ
เนอะ
ไม่ปรึกษาไง เล่นแล้วไม่ปรึกษา
โอเค
นะคะ เอางี้ใจหายไปศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แหละไปชมลีลาวดีเพลิงแล้วกัน
ครับผม
ใช่แล้ว
นะคะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะลีลาวดีเพลิงขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณครับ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 อ่า
สวัสดีครับ
ช่วงหน้าเรื่องอะไรคะพี่น้ำค่ะ
เรื่องบ้านศิลาแดงรอเราอยู่ครับ
ค่ะ สักครู่ค่ะ